สวัสดีคลิปนี้ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานค่ะ นานๆทีมาเที่ยว ทงหน้าค่ะ เบิ่งพี่น้องหญ้าท่วมทีบท่วมแดนอยู่ มีฮอดเห็ด กระด้าง มันต้องเอาแนวมัดไหม
มาอยู่นี่ไว้กันเนี่ย
พักก่อน บังไฟค่ะ มันหนักเด้อ้าย
พ่อพ่อพ่อสิหัก หักเกิน ให้ยิงเลย
ทางพี่ทางพี่
พ่อพ่อ
เออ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  เอาหูมัน
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
ทางหน้าทางหน้านิดนึง มาทางพี่จักหน่อย
เดินเกินมาดิ
มาทางนี้จักหน่อย มาทางแว่นจักหน่อย เออตรงหู้แล้ว เอายกขึ้นเลยบัดนี้ ปองที่หนึ่ง มาทางหนาบ้าเทียนพี่จังไหนนะ ได้ยินบ่ไร มันสายหลุดแล้วเด้นี่
สายรุดวะ พ่อพ่อ
ยกขึ้นเลย มาทางไหนอีกจักหน่อยนะ ทางไหนอีกจักหน่อย
ข้างหน้าข้างหน้ามันสิหัก
ทางนี้แหม อย่ามาเยก มาเยก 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 ย่างมาอีก เจ้าเห็นบ่ฮู้มัน
อ่าพ่อ
เอายกขึ้นต่อ มาทางไหนอีก
มันสุดแล้ว
เฮ็ดทางไหนบัดนี้
สุดแล้ว
มันถอดออกสิจังได
ลวกเลยไปแล้ว
มันหนักไหม
เอา
โอ้ขันขันมันลมนี่ นั่นเลยนี่นี่ ฮะ
ข้ายังมา
ท่อนเครื่อง
จับดีๆแล้วมึง คือมือเดี๋ยว
มันบ่หักว่ะ
ฮะ
ปลายมันขึ้นทั้งหมดค่ะมันหักอีกรุดมือไปเบิดเลยดิ
มันจักทอนเราด้วยดิ
ว่าแต่ได้สองท่อน
พามาเร็วๆ ข้างไป ข้างนี้นะ
หัก
ฮะ
มันมีบักข้าง
แต่ปล่อยลงไว้ เครื่องท่อนค่ะ
เห็นเขาเห็นเขาเห็นโค้งโค้งไปบนนี้
เขาเฮ็ดจั่งใดมันบ่หักติ
ฮะ
บ่ถามช่าง เอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดให้มันง่ายกว่า
เดี๋ยว ปล่อยลงมามันค้างอยู่หม่องดีๆก็น้องมึงอ่ะ ทางนี้ไป ฮะ
พังแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อน
อ่างอยู่มือแมคโคร
ครับ นักกระซ้ำหัวมัน ไปเลย
อ้าวออกแรงครับออกแรงครับ <laughs> เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง
ไปแล้วฮะเด้อ เดี๋ยว เก็บได้ยังไปไปเจ้า
ไปแล้วไกลแล้ว <laughs>
เดี๋ยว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 
ไป
เดี๋ยวมา
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฝ้า
สายไฟมันคือสุดแล้ว
สุดแล้วสายสุดแล้ว
สายไฟมันสุดแล้วแม่อ้าย
ไปไป
สายไฟสุดสายไฟสุด
สายไฟนี่มันสุดแล้วนี่
เดี๋ยวบิดแล้วบิดแล้วนี่ ไปก่อน
มันของกันไปยังไดสายนั่น
วางลงก่อนหน่อยวางลง
ขาดสายจากตู้กันนะ
สายไฟหลุด เดี๋ยวก่อน จับดีๆได้ไหมพอยี่สินมันเหลือตานีเองดินี่ จับดีเด้อ จับดึงไว้ได้อพอ เอาดึงไว้น้ำกันงัดหัดไปดี
แว่นดึงสายไฟไว้บ่หั่น
เอาดึงไว้ก่อน จับแน่นๆนะมัดเกี่ยวข้อไกลใจเจ้าไว้ อย่าให้มันหลุดเด้อเด็ดขาดเด้อหลุดลงไปบ่ได้ขึ้นมา เดี๋ยวนี่ลงก่อนไป
เอายัง
เดี๋ยวบูมลงก่อน กันยังยืนไป เนี่ย
เอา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 
ไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวลงก่อน
ซอยกันคนละไม้คนละมือ ไปเลยก็ได้ โอ้โอ้มันข้างอันนั้น เอา
ดึงเสียบกันเสีย
สายไฟหลุดค่ะ ไม่ใช่ท่อหลุด โอ้มันหลุดอยู่
นั่นนะนั่นนะ
เอามัน มันก็ค่าแพงนั่นอีกที่นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแว่นแว่นแว่นเดี๋ยวเดี๋ยว สายไฟสุดใช่ไหม ไปเบิดไป
มันมันมีจักทอน
แกสายไฟแกแว่นแว่นแกแกพัดเทียบบอกกัน เอาไปแว่นดึงไปเลยนี่เลย
ทำยังมือยังเวนพี่น้องเฮ็ดเบิดมือเบิดเว้น
ใส่
ว่าสิไปซื้อท่ออันใหม่พี่น้อง
ปล่อยลงปล่อยลง บ่บ่อยากก่อนอยากก่อน อยากก่อนหน่อย
ซื้อท่ออันใหม่ก็ได้ใส่อันเก่าคือเก่าไปฮอด
ขึ้นหนักเนี่ย
<laughs> มักดอก
รีบๆไปด้วย
ยามโจมผู้สาวบ่บ่เห็นหนักสาโจมท่อ
ยังดึงนั่นเลยสิเดี๋ยวนี้มัน
เส้นเดียวหนึ่ง โจมท่อเส้นเดียวงำทาหนักยามว่าอุ้มผู้สาว คือบ่เห็นหนัก
ผู้สาว
เฮ้ย
หนักปันใดมันกับปนักนี่ เอาก็
เอาเชือกหัวมัดไว้พร้อม
ย้อนย้อนลง
สาเหตุที่มันท่อหลุดพี่น้อง เปิดคันอ่าวไว้เราว่าเปิดก๊อกมันมานี่ไว้ปิดก๊อกมันก็ดันลง
ไฟลงลงรถเสียงมันมีอยู่สายไฟ
โทรศัพท์ตกลงนี่นี่ เบิดสิทธิ์เลยดิ
ดันลงหม่องเก่ามันก็เลยท่อหลุด บ่ให้หนักดอกบ่ให้หนัก ยามอุ้มผู้สาวบ่เห็นหนักคือมาทำทาน
มาโจมเบิ้งมาโจมเบิ้ง
จับอันนี้ทำทาหนัก อดเอาตัวเนาะเฒ่าบ่แห้งหรอไหม <laughs> เฒ่าบ่แห้งเราก็อดเอาตัว
มันใช่มัน พันเกี่ยวไปมัน
ยังอีกเส้นหนึ่งอยู่
เสร็จเรียบร้อยลงไปครับผลงาน ต่อ ต่อท่อครับลง ท่อมันหลุดนะครับหลุดข้างล่างนะครับ ก็เลย ยกขึ้นมาใหม่นะครับต่อใหม่ สามคนเหยียบเอาไว้ครับพี่น้อง นี่ ไหลซ้ำนี่แหละครับ จอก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  เพราะว่ามันตอนเย็นแล้วครับอ๋อน้ำ น้ำเนี่ย นี่น้ำฝนนะครับนี่ เพราะว่าไอ้น้ำอันนี้มันมันขาดมานานแล้วครับผมหลุดหลุดมานานแล้ว ยังไม่ได้ต่อมานานแล้วครับ อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ ที่ตกลงมาจากฟ้า ก็เลยยังไม่ได้ล้างนะครับทำความสะอาดนะ ต่อลงก่อน เลย เยี่ยม เอาเลย เลย โอเค เก็บบ้านครับ ฮะ ยางเส้นนี้อ่อนครับวะ อ่อนปะ ฮะ มันหัวปะฮะ เออ ไป กลับเข้าบ้านครับ ภารกิจเจ็บสิ้นครับวันนี้